ครับ ก็ขอสวัสดีคือเก่านะครับ ก็เช่นเก่าเช่นเดิมนะครับ มื้อนี้ครับ มาหาใส่เบ็ดคือเก่านะครับ เมื่อคืนนี้ไต่เขียดได้หลายนะครับ มื้อนี้มาหมายโซลาร์เซลล์นะครับ หมายยามเก่านะครับ มื้อนั้นรู้สึกว่าสิได้ปลาค่อกับปลาดุกหลายอยู่นะครับ ใส่เหยื่อฮวกนะครับ บริเวณนี้แหละครับ น้ำก็พอดีใส่นะครับ ปลานี่มันสิออกจากสระแผงโซลาร์เซลล์นะครับ น้ำมันลวดมานี่ มันสิออกมานี่นะครับ เพราะว่าสระโซลาร์เซลล์นี่ พื้นที่โซลาร์เซลล์นี่ประมาณ 50 ไร่ น่าจะได้นะครับ 50 ไร่ แล้วบัดนี้เพิ่นขุดสระอ้อมเลยนะครับ ขุดสระอ้อม แล้วบัดนี้น้ำบ่เคยแห้งนะครับ บัดนี้ปลาไหลออกมาทางพี้แล้วครับ มื้อนี้ใส่เป็นเหยื่อเขียดนะครับ เขียดหลายอยู่ครับ เขียดอะ เขียดออกมาประมาณ 120 ตัวนะครับ มื้อนี้เอาเบ็ดมา 60 ลัง แล้วนี่ก็ถ่าพรานแดงอยู่ นัดพรานแดงไว้นะครับ พรานแดงทันได้มานะครับ ตอนนี้ก็ 4 โมงกว่าๆ 4 โมง 50 สิ 5 โมงแล้วนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็น้ำลวดลงไปคือกันนะครับ ฝั่งตรงข้ามกันนี่ มีสระหน่วยหนึ่งอยู่นั่นนะครับ พรานแดงใส่งวดนั้นใส่ทางนี้ แกได้ปลาดุกนะครับ ใส่เหยื่อฮวกได้ปลาดุกหลายนะครับ ทางนี้ น่าจะออกจากสระมานี่แหละครับ แต่ฝั่งทางทิศตะวันออกนี่ ฝั่งภูเขานี่ ก็สิเป็นปลาค่อส่วนใหญ่นะครับ ตัวสวยๆ ไซส์สวยๆ นะครับ อยู่โซนๆ แถวๆ นี้ครับผม ก็มาลองเบิ่งคือเก่านะครับ ตอนนี้ก็ถ่าพรานแดงอยู่ ที่พักก็เถียงนาน้อยข้างทางนะครับ มาลุ้นมาเบิ่งกันครับ มื้อนี้สิหมานหรือบ่หมานนะครับ แต่ว่าหมายนี้ก็เป็นหมายสนามละ คิดว่านะครับ เมื่อกี้ย่างไปอยู่เถียงนาน้อยก็เห็นกะโปงเหยื่อขี้กระเดียนอยู่ เหยื่อไส้เดือนนะครับ แต่ก็บ่เป็นหยังครับ หมายนี้ แต่เก่าก็หมานดีนะครับ บ่เคยพลาดนะครับ นั่นก็บ่รู้ว่าสิหมานบ่หมานแล้ว มื้อนี้ก็มาลุ้นกันครับผม เสบียงก็ทันได้เตรียมมาอยู่นะครับ ให้พรานแดงเตรียมมานะครับ เนี่ยเหยื่อเขียดของเขาครับ นะครับ ไปยามไปใส่ก็อาจสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับ ถ่ายเป็นบางหลังสองหลังนี่แหละครับ แล้วก็จั่งไปตามลุ้นตามเชียร์กันนะครับ ถ่าพรานแดงอยู่นะครับผม จากนั้นก็ลุยกันครับ ลุยก่อนพรานแดงนะครับ ใส่ก่อนพรานแดงนะ ให้พรานแดงมาใส่ทีหลังนะครับผม โอเคครับ รอชมลุ้นกันตอนแลงครับผม นี่ครับ วิธีการใส่นะครับ เหยื่อเขียดนะครับ ใส่มันขาหน้า ใส่ขาหน้าถืกน้ำน้อยเดียวนะครับ ใส่ขาหน้าถืกน้ำนะครับ บรรยากาศค่ำๆ นะครับ ตอนแลงๆ แดด 5 โมงยังแดดอยู่เลยครับ <laughs> ก็ใส่ไปครับ ย่านใส่บ่ทัน ย่านมืดก่อนครับ ใส่แล้วสิไปหาไต่เขียดอีกนะครับ ครับผม ใส่ไปเรื่อยๆ ครับ ครับ รอบแรกครับ 2 ทุ่ม พรานแดงที่ติงคิงอยู่พุ้นนะ ผมออกมาก่อนนะครับ มายามเบ็ดนะครับ หลังแรก หลังแรกก็หมดแล้วครับ ถืกบ่ปลา โอ้ย บ่ถืกครับ เบ็ดหมบอย่างดีนะครับผม โอเคครับ เปลี่ยนเหยื่อก่อนครับ ตัวใดถืกก็สิถ่ายคลิปให้เบิ่งนะครับเด้อ บ่ได้ถ่ายทุกหลังครับผม โอเคครับ โอ้ น้ำกระจายเลยครับ โอ้ ปลาค่อครับ เนี่ยเขียดตรงนี้ปลาค่อแล้วครับ นี่ ตัวแรกครับ แต้มแรก แต้มแรก ตัวแรกแหกมาน เขียดนี่ดู นี่ครับ เขียดตัวใหญ่ครับผม ครับ แต้มแรกครับผม มันๆ ครับ ติดตามกันรับชมกันต่อไปครับผม หลังนี้ถึกนะครับ หลังสุดท้าย อึ๊บ ปลาค่อ ไซส์สวยๆ ตัวงามดีครับ ตัวละขีดสองขีด กินเลิก โอ้ย ตัวนี้บ่เลิก ตาย ตาย แต้มที่สอง ใส่เหยื่อเขียดนี่ ถืกงูดีนะครับเนาะ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับ ถืกงูอยู่สามหลังพุ้นนะครับ เหยื่อเขียด โอ้ โอเคครับ อุ้ย เก็บแต้มครับ โอ้ ถืกครับ โอ้ ปลาค่อน้อย โตปน ครับ เก็บแต้มครับ โอ้ หลังนี้ถืกนะครับ โอ้ ถืกอยู่ครับ โอ้ เกี่ยวกอเข้าหมด ครับ ขึ้นมาแล้วครับ โอ้ ติดลึก ใส่สวยๆ ครับผม เก็บแต้มครับ รอบเช้านะครับ เมื่อกี้ก็ได้ปลาดุกมาตัวแรกตัวหนึ่งนะครับ จับขี้กระเดียนได้ ก้นขี้เดียนได้ก็เลยมาใส่นะครับ ตัวนี้เป็นเหยื่อเขียดครับ ตัวงามครับผม นี่ก็ตัวหนึ่งนะครับ แต่มันตายครับ ซ้ายขวา เดี๋ยวปลดตัวนี้ก่อนครับ กินบ่เลิกปานใด นี่ครับ นี่ตัวหนึ่งเหลือนี่ ตายจ้ำ ไอ้เขียด มันถืกงูติดนะครับ โก้งก็หาเลยครับ โก้งขึ้นมาเลยพุ่นนะ ถืกบ่ บ่ถืกครับ ไม่ถูกครับ ไม่ถูก ครับ เฮ็ดก่อน หลังนี้หมูบครับ เห็นแล้วครับ ตัวปลา พุ่น ปลาไหลครับ ปลาไหลไง โอ้ ตายแล้ว โอ้ ตัวใหญ่ครับ โอเคครับ เก็บแต้มครับ ได้ปลาไหลใหญ่ตัวหนึ่งแล้วครับ มายามกับพรานแดงนะครับ พาพรานแดงมายามเบ็ด โอ้ หลังแรก บ่แม่นหลังแรก แม่หลายหลังแล้ว โอ้ งามดีเหรอวะ
ปลาค่อปน
บ่พอปนเอา 2 ขีดตัวนะ
โอ้ กินเร็วความนะ
นั่นวะ ปาด ปาด เสียสละไปเลย
ปาดเลยดิ
มีปาดรถ กูปาดอย่างเดียวเด้อกู ปาด
เป็นไฟสวยอยู่ให้นี่ มีใครเอาบ่ล่ะ
เก็บแต้มครับ
อ๋อ เอาขึ้นไปด้วยนะ
ฝากไว้ ครับ ยามต่อไปครับ ก็สวัสดีตอนเช้าๆ นะครับ หมายแผงโซล่าเซลล์ครับ มาก็สิมายามยามมื้อเช้านี่นะครับ เมื่อคืนนี้ได้สามตัวครับ ส่ำด้ามมีดนี่นะครับ สามตัวก็สิประมาณครึ่งโล บ่หมานปานใดครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันตอนเช้านะครับ แต่ว่านี่เหยื่อเขียดติดงูหลายครับ ติดงูหลายโพด มื้อเช้ามาลุ้นกันว่าสิได้บ่ครับ นะ มาชมบรรยากาศเช้าๆ นะครับ เทือกเขาภูเวียงนะครับ ขี้ฝากำลังก่อโตอีกแล้วครับ บรรยากาศดีนะครับ ครับ วิวกำลังสวยเลยครับผม ครับ ไปดูกันนะครับผม เบื้องหลังนี้ครับ รอบเช้า โอ้ เบ็ดโก่งเลยครับ ถืกบ่ล่ะ โอ้ บ่ถืกครับ ร่อนนะครับผม ยามมาได้หลายหลังแล้วครับ เขียดยังเหลือคือเก่าอยู่ <laughs> แต่บ่เป็นหยังครับผม เก็บเขียดไว้ถ้าใส่มื้อหลังครับ ตอนนี้ร่อนนะครับผม มาไปลุ้นต่อครับ เบ็ดหมูบนะครับ ได้ลงน้ำมานะครับ ว่าสิบ่ถืก ถ้าเบิ่งเทื่อน่ะถืกอยู่นะครับ โอ้ ถืกปลาไหลใหญ่ครับผม ปลาไหลอีกแล้ว ตายไปเนาะ โอ้ย เบ็ดก็บ่ได้เอามา ครับ ปลาไหลเห็นบ่ครับ โอ้ ตัวใหญ่ครับ เมื่อคืนนี้ได้ตัวหนึ่งนะครับ เมื่อคืนก็ได้ตัวหนึ่ง โอ้ ตัวนี้ครับ สองตัวที่บ่เคิ่งโลพุ้นตินี่ โอ้ มาอีกแล้วครับ ปลาไหลใหญ่ ปลาไหลใหญ่ มุดอับยับ โอ้ มาแล้วครับ ได้ผัดเผ็ดแล้วมื้อนี้ ลุ้นกันต่อไปครับ โอ้ เรามีปลาค่อตัวใหญ่ครับ ตัวงามครับ ตัวละประมาณ 3-4 ขีด ใส่สวยครับ โอ้ เกือบหลุดครับ เบิ่งตอง ตองอยู่ปาก ฉีกมาแล้วนะครับ ซองอยู่ปากอีกหมดแล้ว นี่ครับ โอ้ เกือบหลุด <laughs> โอเคครับ เก็บแต้มครับ เกือบประมาณ ดูผลงานนะครับ ปลาไหลสองตัว ปลาไหลใหญ่นะครับ แล้วก็รอบเช้าปลาดุกตัวหนึ่ง ปลาค่อสามตัว ปลาตายตัวหนึ่งนะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ครับ ทีมงานเพจออนชุมแพ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ